คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานรถเข็น Kawamura Wheelchair รุ่น RR60 มาพร้อมระบบเบรก 2 จุด เบรกที่แฮนด์ด้านหลังสำหรับผู้ดูแลในการควบคุมรถเข็น และเบรกที่เท้า เพื่อความสะดวกสบายและปลอดภัยขณะจอดรถเข็น การปรับเอนทำได้ง่าย เพียงกดแฮนด์ตรงกลางด้านหลัง แล้วค่อยๆ ปรับระดับพนักพิงลงตามต้องการ รถเข็นรุ่นนี้สามารถปรับเอนพนักพิงได้ถึง 162 องศา รองรับผู้ใช้งานที่มีส่วนสูงได้ถึง 187 เซนติเมตร หลังจากนั้นให้ปรับที่พักเท้าเป็นแนวราบ เพื่อรองรับร่างกายของผู้ใช้งานอย่างสมดุล ที่วางแขนสามารถปรับขึ้นและลงได้ เพื่อให้สะดวกต่อการย้ายผู้ใช้งานขึ้นและลงจากรถเข็น เมื่อต้องการปรับกลับไปเป็นท่านั่ง ให้กดที่แฮนด์ด้านหลัง และค่อยๆผลักขึ้น พนักพิงจะค่อยๆกลับสู่ตำแหน่งเดิมอย่างนุ่มนวล เบาะรองศีรษะสามารถปรับระดับความสูงได้ เพื่อเพิ่มความสบายในการนั่งหรือนอน Kawamura Wheelchair รุ่น RR60 คือรถเข็นที่เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ทั้งในบ้าน โรงพยาบาล หรือสถานที่ดูแลผู้สูงอายุ ด้วยการออกแบบที่คำนึงถึงความปลอดภัย และความสะดวกของผู้ใช้งานเป็นสำคัญ